ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะ โอ้โห ผมยุ่งมาก จับแล้วยุ่งกว่าเดิมอีก ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 นะครับ วันแรกของเดือนนี้กันเลยนะครับ ก็คือเดือนสิงหาคม คม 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 มา วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดปรากฏการณ์อะไรที่มันแบบว่ารู้สึกทำให้รู้สึกดี รู้สึกชื่นใจกันบ้างหรือเปล่านะครับ แบบว่าเอาไปขายครึ่งชั่วโมงหมดอะไรเงี้ย มีความเป็นไปได้ แล้วก็วันนี้นะครับนะ แซนด์วิชของขนมบ้านหมีนะครับ มีการอัปเกรดแล้วนะครับ นอกจากราคา 20 บาทแล้วนะครับ ขนมบ้านหมียังจะทำเป็นราคา 30 บาทด้วย เผื่อใครอยากกินแบบไส้ที่มันเป็นไส้พรีเมียม แบบว่าอย่างไส้ชงไส้ชีสอะไรเงี้ย แบบแฮมชีส ทูน่าชีส อะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็จะอยู่ในราคา 30 บาทครับผม มา ก็เดี๋ยวแซนด์วิชไส้ 30 บาทเนี่ยจะทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายมาให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปติดป้ายก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือแต่โครงเลย เห็นไหม มีแต่โครงอะ ไม่มีป้ายนะ คือผมว่าผมก็กินน้อยลงแล้วนะ ทำไมมันไม่อ้วนน้อยลงเลย มันดูอ้วนกว่าเดิมอีกอะ คืองงมาก งงจริง หรือแบบเราต้องออกกำลังกายหรือเปล่า เป็นไปได้ไหม โห เราก็ไม่ใช่คนชอบออกกำลังกายซะด้วย เครียดเลยทีนี้ แค่แบบเดินเฉยๆยังแบบรู้สึกแบบ เฮ้ย ให้นอนดีกว่า <laughs> สงสัยต้องออกกำลังกายแล้ว ใช่แก ไว้เดี๋ยวจะเอาไปขายก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ โอเคครับ มา ได้เวลาขายกันแล้วครับ นี่ ชุดแรกมาจัดเต็มสดๆ ไปกันเลย
มันเอาน้องดอกไม้ออก